ตอนนี้น่ะ ยายนงซื้อแล้วหกใบแล้วนะ ยังไม่กลับซื้อ 0
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ไม่
เจ๊
ะ
ได้เจอกันโดน
นง
<laughs>
คิดฮอดอยู่จ้า
เขาซากันทั้งตลาดว่าถูกตลอดเลยเหรอครับเจ๊
จ้า ถูกตลอดเมื่อกี้ก็ได้บนล่าง
โอ
โอ้
เลขทะเบียนรถที่เอาปู่มาน่ะ
้
ครับ
บูชาปูมาใหม่
1596
อืม
แล้วก็เลขล่างด้วย เลขล่าง 61
กี่งวดติดแล้วครับเนี่ยไม่เจอกันเนี่ย
ไม่เจอกันก็หลุดงวดเดียว
ครับ
<laughs>
นอกนั้นเข้าหมดเลย
เข้าหมดเลย แต่ว่าไม่เยอะ เหมือนว่าแหละ
อืม
5,000 5,000 3,000 แต่ว่าลอตเตอรี่งวดนี้ได้อยู่
ครับ โอ
ก็
้
ได้เป็นทุนต่อ
ครับผม
ฝันเหรอวะเจ๊
ฝันแล้วค่ะ
ฝันว่าจั่งใดนะคะ
ฝันว่า ฝันได้ 3 มื้อแล้วล่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
ฝันว่าปู่เพิ่นมา เพิ่นย่างมานี่ล่ะ เพิ่นว่า น้องว่าซั่นเพิ่นเอิ้นใส่ก็เลยงวกหาแม่น
ป๊าดเพิ่นออกสื่อเลยบ่
อืมอืม
ออกซื่อน้องว่าซั่นว่าก็เลยงวกหา งวกหางวกหาได้ยินแต่เสียง เพิ่นเลยบอกว่า อัน ขึ้นไปเทิงเฮือนบัดนี้เพิ่นเลยว่าน้องเพิ่นเลยขึ้นไปเทิงเฮือนนางอยู่บัดนี้พี่เห็นผู้หญิงผู้หนึ่งเป็นคนแก่เฒ่าเฒ่านางเคี้ยวหมากอยู่หม้องบันไดพี่
ค่ะ
ทั้งบ้านนอกดาวนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
นางเคี้ยวแล้วเพิ่นใส่ชุดเหลี่ยมเด้ก็เลยย่างเพิ่นเว้าอีหยังกับพี่ล่ะแต่ว่าตอนนี้พี่จำบ่ได้ตอนที่เพิ่นเว้า
อืม
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าอีหยังแต่ว่าเจ้าของเลยย่างมาเลยก้มเบิ่งเพิ่นเลยนั่งลงพับเพียบก็เลยยกมือขึ้นก็เลยถามว่า
รู้แต่ว่าเว้าเนาะ
อันยายยายแม่นไผคือได้มานั่งอยู่เทิงบ้านหนูเพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่นี่ล่ะอยู่นี่แต่โดนแล้ว แต่ว่าชุดเพิ่นเป็นชุดเหลี่ยมๆเด้สีเขียวๆ
ค่ะ
แต่ว่าเฒ่าเฒ่าจนหลังงอมสิล่ะ
อ๋อ
นั่ง เพิ่นนั่งองค์เพิ่นนั่งผู้เดียว
ค่ะ
แต่ว่าได้ยินเสียงเอิ้นนี่แต่ว่าเป็นเสียงผู้ชาย
อืม
ฝันได้3 มื้อแล้ว แต่ว่ามันบ่ทันได้แก้สู่ผู้ใดฟังจักคน
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาอยู่นี่โดนแล้วว่าซั่น
อืม บัดนี้
บัดนี้ก็เลย
ผู้ชายเห็นบ่ค่ะ
ผู้หญิง
มาอยู่ไสโดนแล้ว
มาอยู่บ้านหลังนี้ล่ะโดนแล้ว
อืมบ่ทันได้แก้ความฝันไผฟัง
ที่แรกอัน บ่เพิ่งบ่ทันได้แก้แม่กับพี่น้องทันได้แก้จักคนว่าสิลง YouTube เป็นเพิ่งเว้านี่ล่ะคนแรก
อืม
โอ้โห
บัดนี้
<laughs> เก็บไว้ได้สามมื้อแล้ว
ยัง
ก่อนหน้านี้ถือมาทุกงวดทุกงวด
แม่น
บ่ได้มาทายเนาะ
ขนาดญาติพี่น้องยังไม่รู้เลยใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่รู้เพิ่งพูด
โอ้โห
ย้านมันหลุยกันเลย
กลัวมันไม่ขลัง
กลัวมันไม่ขัง
<laughs> เอ้าเพิ่นบอกเลขบ่หั่นนี่
เพิ่นบ่บอกเด้เพิ่นบ่ได้บอกแม่น
บ้านเลขที่อะไรครับ
บ้านเลขที่ตัวเนาะเพิ่นมาอยู่นี่โดนแล้วว่าติ
เพิ่นมาอยู่นี่โดนแล้วเพิ่นใส่ชุดเขียวๆ
โอ
แต่ว่าเพิ่นบ่โตใหญ่เด้เพิ่นเป็นโตน้อยๆเพิ่นเฒ่าเฒ่าเพิ่นถ้าเฮากะเบิ่งอายุสิแม่น100กว่าปีนี่ล่ะ
้ อื ม
โอ้
ค่ะโอ้ยเฒ่าแฮง
เฒ่าแฮง ใส่ชุดเขียวๆนางเคี้ยวหมากอยู่อันแจ๊ะแจ๊ะอยู่
อืม
ก็เลยนางเอ้ายายตัวนี้เลยนางลงก็เลยไหว้เพิ่น
อืม
บ้านเลขที่หยัง
แต่ว่าอันบ้านเลขที่ 164
ฮะ ย้ำอีกรอบนะครับ
164 จ้าบ้านเลขที่
หนึ่งบ้านเลขที่ 164
จ้า
164
ค่ะ164
อืม
164ก็กลับหัวเนาะ 194
กลับหัว
ฝันได้กี่วันแล้วครับเจ๊
3 วันแล้วจ้า
ฝันได้3 วันแล้ว
3 วันแล้ว
ญาติพี่น้องนี่ไม่บอกเลย
ไม่บอกเลยเพิ่งบอกเก็บไว้เก็บไว้จะบอก
เอาทำไมล่ะ
YouTube
ทำไมถึงไม่บอกก่อนล่ะครับเจ๊
ให้มันขัง
เว้ยมันขัง
<laughs> ให้มันขัง <laughs> ถ้าบอกไปโดนเลขเรามันใจนั่น
โอ้
มันก็มีแต่14กับ94บ่ทันออก
อ๋อ
อื
เนาะ
นี่ได้พี่จดมาเลขมาก
ม
อืม
พี่กับมีดิ
โอ้ไหนไหนขอคัดลอกหน่อยครับ
นี่ค่ะเลขชอบ
โอ้จดมาเรียบร้อยเลยโอ้
จดมา
เตรียมมาแล้วมาเดี๋ยวสิคัดลอก
อันน้องบัวประกาศนะแป๊บนึง
เอาปากกา
อืม
อืมเตรียมพร้อมเลย
เลขชอบเด้อ
ฝันเที่ยเดียวนี่บ่ค่ะ
แมน
ขนาดญาติยังไม่รู้นะครับผม
ยังไม่รู้เลย
ให้ FC ทางบ้านได้เห็นก่อนเลยเนาะ
อืมเอามาลูกสิลอกบัดนี้ อ่าบ่บอกไผเห็นบัดนี้
มาบอกไผ
กี่งวดแล้วครับถูกมาเนี่ยเจ๊ประมาณ
ประมาณ4 งวด3 งวด4 งวดนี่แหละ
โอ้ถูกมาสามงวดสี่งวดถูกตลอดเลย
ถูกตลอดเลย แมนแต่ได้ไม่เยอะ
อืมงวดละเท่าไหร่ครับ
แต่ว่างวดละ5,000เมื่อกี้ก็ได้10,000แหละ
อืม
ก็ได้ 10 ตัวแต่ว่าลอตเตอรี่ก็ได้
ครับ โอ้ ถือว่า คือเป็นประมาณว่า พญานาคย่าพญานาคมาอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเจ๊ว่ามาอยู่ในบ้านเจ๊เนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
อยู่ตรงนี้เลยทีแรกได้ยินเสียงว่าน้องน้องเรียกเราเนาะเรียกว่าน้องน้อง
ครับ อืม
ก็หันไปก็บ่เห็นคนแต่ว่าได้ยินเสียงแต่ว่าเพิ่นย่างเข้าไปในบ้านแต่เป็นเสียงผู้ชายแต่ว่าพอดีเฮาย่างตามไปเพิ่นเป็นแม่ยิงนั่งอยู่แหม
ครับ
คนแก่
อืม
เสียงผู้ชายจะไปหั่นเป็นผู้
จ้าแรกๆเป็นเสียงผู้ชายก็สิเพิ่นก็สิมานำกันล่ะแต่ว่าเฮาสิแต่ว่าเพิ่นสิบ่เข้าไป
ครับ เราเห็น เราเห็นแต่เพราะผู้หญิง
เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีเขียว ชุดเหมือนสีอัน สีองค์ปู่นั่นล่ะสีเขียวๆแบบนี้ล่ะ
โอ้แต่ว่าเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
แก่แล้วใช่ไหมฮะ
แก่มากเลย
แก่มากเลย
100 กว่าปี
โอ้ ไม่ขนลุกเลย
100 กว่าปีแต่ว่าหน้าเพิ่นจะเป็นงำๆเนาะ
อืม
อืม
เฒ่าแห้งนางหดยุงสิล่ะ
ครับ
เออมันคือเฒ่าสิบ่มีเก้าบ่
แต่ว่าเคี้ยวหมาก
เคี้ยวหมาก
มันกินหมาก
เพิ่นอายุหลายเพิ่นสิบ่มีเก้าบ่เจ๊
ต้องเป็นเก้าอยู่แล้วล่ะ
94บ่เหรอ
จังหวัด
คือเพิ่นมานั่งอั่น
93 บ่มีขายแล้ว
ที่แรกนั่นคือ เพิ่นมานั่ง อยู่ไสก็ค่ะ
อยู่อั่นบ้านนอกดาว
มันน็อกดาวน์
ในเรือนเนี่ย
แม่นในบ้าน
ข้างใน
โอ้ทางในสิมีบ้านนอกดาวน์
เลย จ้าในบ้านนอกดาวทางขึ้น
อืม อยู่ในบ้านเลยว่าซั่น
เพิ่นนั่งอยู่นั่นล่ะ
เพิ่นก็บอกแค่ว่า มาอยู่โดน
มาอยู่นี่แต่โดนแล้วเพิ่นว่า
แล้วเจ๊คือบ่รู้ประมาณนี้ เราก็เพิ่งเคยฝันเห็นเพิ่นแหละ
บ่ เพิ่งฝันเห็นแต่ว่าเพิ่นก็สิมาอยู่แต่โดนอีหลีนั่นล่ะ
อืม แคปไว้เลยนะ FC นะ
แต่ว่าแต่กี้ก็บ่ฝันจักเที่ยเนาะ
บ่ฝันจักเทื่อ
เจ๊ก็เลยว่าเลขสิมีเก้าเพราะว่าอายุเพิ่นอายุหลายคักเนาะ
แม่น
อายุบ่แม่นน้อยก็บ่แน่เดะ94 นี่
แต่ว่าพี่ถูกตลอดที่แค่บางวดหนึ่งงวดหนึ่งสองงวดผิดก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นคนมักเล่นอีหลีน่ะเขาเจ้าก็สิรวยแล้วล่ะ
อืมเรื่องที่ซื้อหลายโตอยู่
รวยแล้ว
เออเราก็บ่ได้ซื้อตัวเดียวเนาะ
แม่น
ซื้อยายคือว่า FC ตีซอยกันเด้อจ้ามาเบิ่งเลขที่พี่นงเพิ่นหรือว่าเจ๊นงเพิ่นจัดไว้แล้วค่ะ
แคปไว้นะ FC นะครับผมเจ๊นงนะครับ
อันนี้
เจ๊นงตลาดแรง
คือ ใจของเจ๊นงภาวนาไว้คืออยากทำอะไรนะ
ตอนเนี้ยก็ลาดปูนแล้วแต่ว่าจะสร้างองค์ปู่
อยากสร้างองค์ปู่
จะสร้างองค์ปู่
ครับ
แต่ว่ายังไม่มี
เฮ็ดอยู่หม้องนี้เลยบ่จ้า
จ้ะ
แต่ยังไม่มี
เฮ็ดหม้องนี้เลยแม่นบ่หม้องข้างหลังนี่เลย
แม่นเฮ็ดหม้องนี้ล่ะ
แต่ยังขาดปัจจัยอยู่นะเจ๊เนาะ
จ้า
กำลังขาดปัจจัยอยู่
เอา
ครับ
ไผถือก็ร่วมบุญกันได้ คือว่าถือแล้วจั่งช่วยสร้างก็ได้เนาะ
จ้า ถูกแล้วค่อยซอย
อืม
ค่ะขอเลข
สร้าง ถ้าเทื่อถูกแล้วถ้าเทื่อมีคนอยาก
อยากเฮ็ดน้ำ
เฮ็ดอยาก สร้างนำมีคนใจบุญ
ก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะ
ครับผม
จ้า
สร้างผู้เดียวก็บ่แล้วเด้ปู่เพิ่นองค์ใหญ่เนาะ
จ้า
เอาคลิปนี้ก็เป็นแนวทางจักสิเข้าสิหลุดคือกันพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้คันฝันเที่ยเดียวนี่บ่เจ้
ฝันเทื่อเดียวนี่ล่ะจ้ะ
ฝันว่าผู้หญิงเขามานั่งในบ้านเที่ยเดียว
แม่น จ้ะ
มันสิเป็นปริศนาจั่งซี้ซุงวดเลยบ่จ้ะ
เป็นปริศนาแต่ว่าบ่มีปาฏิหาริย์บ่
อืม
อืม
คันได้มีปาฏิหาริย์คือบ่มีหยังแตก
ครับ
บ่หั้นนั่นขวด M100 แตกเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
เฮาก็ได้แต่ว่าตอนนี้น่ะนี่ล่ะเพิ่นแม่น
ยังซื่อๆอยู่ ก็ต้องรอโค้งสุดท้ายอีกว่าสิย้ำตัวใด
ก็ต้องรอโค้งสุดท้ายมื้อใดก็สิได้มา
ครับผม
คือนับถือปู่นี่มาโดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
มาโดนแล้วหลายปีแล้ว
อืมก็ถือ
บ่แม่นว่าหลายธรรมดา
จักปี
30ปี
ฮะ
30ปีตั้งแต่พี่ไปคำชะโนดมา
โอ
เนี่ยอ้งค์ปู่ที่ได้มานี่ได้มาจากของพ่ออุทัยของพ่ออุทัยไพเราะอีพ่อเพิ่นเสียแล้วล่ะเพิ่นตายแล้ว
อืม อืม ค่ะ
บัดนี้พี่ก็เลยรับต่อเพิ่นมา
มาบูชาอื
ปฏิบัติเพิ่นนี่ล่ะเอาเพิ่นมาไว้ถ้าบูชา
ม จ้า
ถ้าขอพร
ก็โชคตลอด
ขอโชค